ก็จะทำการแสดงก่อนนะครับ FC <laughs> อันนี้ก็พูดเหมือนคนอื่นเขาพูดก่อนนะครับ FC เขาบอกว่าจะทำการแสดง ครับนี่ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปนึ่งข้าวก่อนนะครับ FC วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงย่าอาสิอยู่ ก็เห็นย่าอาสิมาแต่เช้าอยู่เมื่อกี้ ครับ แล้วก็เราก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ FC ตื่นแต่เช้า เราก็จะนึ่งข้าวแล้วก็จะไปรดน้ำต้นไม้นะครับ FC จะไปทำงาน แต่ว่าเราต้องนึ่งข้าวไว้ก่อนครับ FC เราต้องนึ่งข้าวไว้ก่อนนะครับ นึ่งข้าวก่อนนะครับ FC ว้าย ครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไม่ได้นั่นนะ FC ลุงหว่างก็อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ว้าย น้ำก็เย็นมากเลย น้ำก็เย็นเย็นครับ FC น้ำก็เย็นปานน้ำแข็ง ครับ เดี๋ยวก็ตั้งเตาก่อนนะครับ FC ตั้งหม้อก่อนครับ ไม่ใช่ตั้งเตา ตั้งเตา ตั้งตั้งนาน อันนี้ตั้งหม้ออยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างอ่านคอมเมนต์ก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำงาน ครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ หัวใจบวกๆ นะครับ ครับ แล้วก็ครีมค่ะนะครับ ลุงหว่างตื่นแต่เช้า ขยันจังค่ะ ครับ เราก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ก็นี่แหละ ก็คิดถึงคิดฮอด FC ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องรับผิดชอบงานด้วยนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ FC วันอาทิตย์ ลุงหว่างก็ตื่นแต่เช้ามาก็จะไปนั่นแหละครับ FC ทำงานทำการแต่เช้านะครับ FC ก็เราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เราก็นี่นะครับ FC ก็กลัวมันจะสายนะครับ เราก็นึ่งข้าวก่อน ถ้าเราตื่นแต่เช้ามากๆ เราก็จะนึ่งข้าวก่อนให้มันสีแจ้งๆ ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะไปทำงานนะครับ FC ครับ แล้วก็ครีมค่ะนะครับ เอาไข่ เอาไข่บ่คะลุงหว่าง <laughs> เออ ไข่ก็มีอยู่ เดี๋ยวจะเอาออกมาต้มกิน นึ่งข้าว เดี๋ยวจะต้มไข่ไปด้วยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยลุงหว่างยังไม่ได้ต้มหรอก นึ่งข้าวสุกไปแล้ว ยังต้มไข่นะ ไข่มี ไข่มี เออ ครับ นี่ก็ยุพินนะครับ อันนี้ก็ยุพินก็ตื่นเช้า สดชื่นค่ะลุงหว่าง ใช่แล้วครับ แต่มันก็หนาวอยู่ครับ อันนี้ก็มอร์นิ่งค่ะนะครับ ขอบคุณมากครับ มอร์นิ่งครับ ครับ อันนี้ก็สวัสดีลุงหว่าง ดอกทานตะวันมานะครับ สามดอกนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ แล้วก็ครีมค่ะนะครับ ต้มไข่ดีต่อสุขภาพค่ะ อ๋อ ใช่แล้วครับ นั่นแหละ แซ่บๆ เลยครับ FC ต้มไข่กินแต่เช้าร้อนๆ เนี่ยแซ่บๆ ดีต่อสุขภาพจริงๆ นะครับ ครับ แล้วก็ยุพินนะครับ หนาวมากค่ะ อ๋อ ครับ หนาวหนาว เดี๋ยวลุงหว่างก็จะใส่เสื้อสองชั้นมาแล้วนะครับ ยุพินนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ FC ครับ อันนี้ก็ภาษาอังกฤษนะครับ หัวใจบวกๆ นะครับ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปนึ่งข้าวก่อนนะครับ FC นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดกดไลค์ให้อยู่ตลอดนะครับ ที่ลุงหว่างได้ขึ้นไลฟ์หรือว่าทำคลิปนะครับ FC ตื่นแต่เช้านึ่งข้าว ถ้าอยู่บ้าน ก็เราก็ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวใส่บาตรนะครับสิ อยู่ทางนี้ก็ตื่นเช้า ไม่ได้ใส่บาตรเลยนะครับสิ ตื่นแต่เช้า นึ่งข้าวใส่บาตร เจ้ากาฟิวก็มาแล้วนะ เมื่อคืนนี้ไปไหนเมื่อคืน พอหิวหิวก็มาแล้ว อันนี้จะ นึ่งข้าวแล้วนะ FC เดี๋ยวหาเสื้อก่อนครับ FC เสื้ออยู่ในรถหรือเปล่า หาเสื้อใส่ก่อนนะครับ หาเสื้อกันหนาวก่อนนะครับ แต่ตอนเช้ามันก็อากาศจะเย็นอยู่นะครับสิ แล้วเราก็จะต้องใส่เสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะ นึ่งข้าวสุกก่อนเราก็จะเอาไข่ใส่ด้วยนะครับสิ แต่ว่าลุงหว่างก็อยากจะใส่ตอนนี้แต่กลัวมันจะสุกโพด เดี๋ยวลุงหว่างจะใส่ตอนนี้ก็ได้ครับสิ เดี๋ยวเอาไข่มา ลง นะครับขอบคุณมากครับ27 ล้านดวงใจนะครับ FC ครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับขอบคุณแอดมินของลุงหว่างกันด้วยนะครับ ไหนล่ะ แอดมินของลุงหว่าง นี่นะครับก็มาดามแจ้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราอ่านต่อนะครับ FC เดี๋ยวเราอ่านต่อกันเด้อ นะครับแล้วก็ตอนนี้ลุง อยู่ไหนจ้ะ ลุงอยู่ที่จำปาดงใช่ไหมใช่แล้วครับ FC ก็ลุง กลับมาจากกกอกแล้วนะครับก็มาอยู่จำปาดงแล้วนะครับแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มาด้วยนะครับ FC แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มาด้วย นะครับ ก็ชวนคุณแม่มาอยู่นะครับแต่ว่าคุณแม่บอกว่า ก็ ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวขึ้นฮอดแห้งๆก่อนคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวขึ้นฮอดแห้งๆเดี๋ยว ก็จะไปเยี่ยม นะครับ ถ้าขึ้นฮอดธรรมดานี่คุณแม่ก็จะอยู่เสียก่อน <coughs> ข้างในหน่อย ต้มไป สี่ลูกเลยครับ FC เดี๋ยวระหว่างจะต้มข่า ถุงพลาสติกนี่ FC โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวจะต้มข่านี่เลย ฝาหม้อ ปิดไว้ แต่ตัวนี้มันอยากจะมานะ FC มันอยากจะมา มันอยากจะมากวนเรา เดี๋ยวถ้าลุงหว่างไปไหนมันอยากจะชวนลุงหว่างเข้าไป ข้างใน มันอยากจะกวนลุงหว่าง เนี่ย ลุงหว่างออกมามันก็ออกมา เดี๋ยวมันจะมาฟันเฟืออยู่ตามแข้งตามขา นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะตั้งหม้อข้าวอยู่นะครับ FC เดี๋ยวถ้า นึ่งข้าวสุกก็สายๆหน่อยก็ ไม่สายหรอกครับก็ให้มันมองเห็นก่อน ให้มันมองเห็น พื้นดินพื้นหญ้าก่อนนะครับก็ เดี๋ยวลุงก็จะลงไป นู่นแหละครับ FC ทำความสะอาด ทำความสะอาดบริเวณ สวนดอกไม้ รดน้ำแถวโน้นนะครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาแต่เช้านะครับ FC แต่ว่าส่วนมากลุงหว่างจะไปขึ้นอยู่ที่ สวนดอกไม้นะครับ FC นะครับอันนี้ก็ ต้องใช้เวลา เยอะอยู่ลุงหว่างก็ ขึ้น ไลฟ์ตรงนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงชั่วโมงนะครับลุงหว่างอาจจะลงแล้วก็จะไปขึ้น ที่สวนดอกไม้นะครับ FC นะลุงหว่างก็จะไลฟ์ไม่นานนะครับ FC นะ ก็จะไลฟ์ไม่นานแล้วก็จะลง เพราะว่า มันอะไรเนาะ ที่ลุงหว่าง มีเพื่อนแนะนำให้นะครับว่า เราขึ้นไม่ต้องขึ้นเยอะนะครับ ไม่ต้องขึ้นเยอะขึ้นประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็50 นาทีนะครับสิ ใช่หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่เนาะ FC ครึ่งชั่วโมง ก็50 นาทีก็ได้นะครับ ก็เพื่อนๆบอกว่า50 นาทีแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ FC แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ ก็จะมีโฆษณาเข้า เยอะหรือเปล่าหรือว่าเข้าเร็วนะครับ FC แบบก็จำ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เจ้าเหมียวตัวนี้ก็เจ้ากาฟิลนี่ก็มันจะมาคล้องแข้งคล้องขาอยู่นะ FC ครับเดี๋ยวเอาคอมเมนต์ต่อนะครับครับนี่ก็ประกอบนะครับหัวใจตาโตนะครับครับนี่ก็ภาษาอังกฤษนะครับสู้ๆ ค่ะลุง หัวใจบวกบวกนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับสู้ๆนะครับ ทุกคนสู้ๆนะครับ โอ้เจ้าเหมียวตัวนี้มันเข้ามา ทำขากล้องลุงหวางอยู่ ครับเดี๋ยวก็ขอบคุณมากนะครับ